มื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารมื้อเดือนหามื้อออกไม้คำหนึ่งถือวันอังคารเพิ่นว่ามันเป็นวันเดือด เพิ่นให้แตกบ้านมาทำพิธีให้ทำกลทำพิธีให้แตกง่ายบ้านออกมาเล่นอยู่ทงอยู่ทา
ตึกปลาสาง โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าอีหลีตัว
คันบ่ย้ายบ้านนี่เพิ่นว่ามันบ่ดีเพิ่นก็เฮ็ดตามประเพณีจังซี่ล่ะพ่อแม่แต่เก่าเพิ่นพาแตกบ้านมาเพิ่นให้เฮ็ดตามประเพณีเฮาเพื่อเฮ็ดเพิ่นก็ให้เฮ็ดจังซี่ล่ะมันจังสิอยู่เย็นเป็นสุข คันออกมาแล้วก็บ่เป็นหยังดอกมาเล่นมากินอยู่ทงอยู่ทาพี่ละ
ตรงมามันบ่
มานำกันเหมือดให้แตกออกมาเหมือดทั้งผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยเด็กเล็กก็มาคือกันล่ะจังอยู่เย็นเป็นสุข
รู้จักบ้านแตกบ้านไหมบ้านแตกบ้านคืออะไร
แตกบ้านแม่ลาบ้านแม่ลา
คืออะไร
แจกบ้านคือแจกบ้าน
แตกบ้านคือแตกบ้าน วันแตกบ้านคือวันอะไร
ไม่บอก
คันว่าซั่นเพิ่นว่ามันสิเดือดคันเฮาบ่เฮ็ดจังซี่ คันเฮาออกมาแล้วก็แล้วไป กันเดือดก็คือเดือดก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยู่ดีมีแฮงนั่นล่ะตายไปทีละคนสองคนจังซั่นล่ะเพิ่นอันนั้นเพิ่นว่ามันเดือด คันเฮาแก้เคล็ดไปจังซี่แล้วก็แล้วไปก็อยู่เย็นเป็นสุขก็บ่เป็นหยังบ่ต้องเอาพามาดอกเฮาก็เฮ็ดตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดตั้งแต่ดั้งแต่เดิมพุ่นล่ะคันบ่เฮ็ดก็แพ้ลูกแพ้หลานเจ็บไข้ได้ป่วย คันเฮาเฮ็ดแล้วมันก็แล้วไปเฮายามมื้อแลงเฮาก็เข้าบ้านตาม คือเก่าของเฮานั่นล่ะก็อยู่เย็นเป็นสุข
มาตึกปลาสาง ได้ไปแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าสิบนบาสิเอาหลายๆตัวเนี่ยใส่ตัวปลา บอกกับกล้อง <laughs> บอกกับกล้องได้ไหม เออนี่ตัวนี่ได้แล้วตัวหนึ่ง <laughs> กำลังเสียวอีกตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งแต่เบิ่งว่ามันจะได้หลายพันเลย โอ้นั่นนั่นนั่นข้าอยู่นั่นข้าอยู่นั่น
โอ้ยหาเด้อเฝ้าเด้อ โอ้ยว่าแม่นเด้อดินต่ำมัน
เอา แต่เบิ่งนี่ได้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ หักข้อก่อน
โปะเด้อ
โอ้ตัวใหญ่
เพิ่นยังบ่ขาเด้อพวกอยู่เทิง หักก้อนบ่เสียด้วยมันสับ แซ่บ ไปได้มันตาย
ดังโก้แล้วเออ
บ่ตายไปแล้ว
กระดาษจะได้แห่ด้วย
แห่ลงมาเหมือนเราเด้อ โอ้ย โอ้ย หักข้อบ่ตาย
ก็ต้องก๊อกเลยเด้อก๊อก
ออกนอกแห่เด้อ
หมดกัดต้นไหม
จับตายอย่างเดียว
จับตาย
นี่นี่
ยังอยู่
ยังอยู่
บ่นี่ง่ายเด้อบ่นี่ง่ายเด้อ
เป็นมาหาหมดอยู่ลุมเดียว
เย็บเข้าที่ไหน ไงวะ
พันเดี๋ยวพันไปวะโอ้ยผมโดน
เอาโลดเอาโลดพ่อแล้ว
เรื่องว่า
บ่เบิ้งเบิ้งเบิ้งเป็นตัวข้อหักว่าเป็นตัวข้อหักว่ากันวะ
มันสิขาดได้แหสิขาดได้หรอ
แหขาดได้ตีระวังเด้อ
แห
ว่าอยู่กำลังอยู่ลูกแหวดิ
จับคอเนี่ย
มึงสิไปเสรอด
กูจะพยายามมองเนี่ยเด้อ
พยายามมองว่าเลย
อยู่ตีนแหวดีเลย
โอ้ไปสั่นแหวเลย
แหขึ้นมา
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าอีหลีตัว
ใหญ่กว่า
เอาไปสั่นหรอกมันตีนพอดีเลย อ่ะรุดไป
เจ้าอย่าไปโยมมัวหลายบานพูดถือ
เออเอา งานที่ลงเมื่อกี้นะครับ โอ้
ปลาดุกตัวนี้ไหม
เอาจับจับดูจับดูไซส์จับไซส์ยกยกยก
ปลาดุกไข่เด่น
เอาจับจับจับต้องเบิ้งใส่ด้วย
โอ้โลครึ่งเหมือนกันนี่
นั่น
เยอะมากเยอะมาก อันนี้ big big big
เข็งเลยตัวนี้เข็ง
บ่อยู่กินข้าวน้ำดอกจะเอาของเราสิเมียเลย
ได้เบิ่งไปเบิ่ง
เดี๋ยวไปความฝากเพิ่นได้จักตัว
ที่เก็บหรอปะ
พอแล้วแม่นไปฉีกไปตองไปหนัง นู่นไงทำอยู่
รถมันปล่อยเลย
เดี๋ยวเอาปลาดุกตัวนี้ไปเลี้ยง
โอ้ยเลี้ยงบ่ปล่อยมันโหลด
บ่สิไปรีดไข่ เอาไข่มันบ่เอาน้ำเชื่อ
บ่อปลาบึก ตอนนี้ระดับเซียนทั้งนั้นครับ ระดับเซียน โอ้ โอ้ ปลารู้เรื่องปลาโอ้ย อย่าไปจับเด้อปลามีเวลาเด้อปลาจีน เออระวังโควิดเด้อปลาจีน <laughs> ตอนนี้มีอ๋อปลาโควิดก็มา
แสดงว่ายัง
นะโอ้โอ้ปลาบึกปลาบึก โอ้วันนี้หมานครับวันนี้หมาน
มาเยอะขนาดโอ้
ทริปนี้ประสบความสำเร็จครับทริปนี้ สองตัวบุญ
ตัวนั้นคนละรุ่นคนละรุ่น นี่นะงูลอยเด้เข้ามาละ เดี๋ยวอยู่นี่ละ
พอดีเลยสองตัว
สองตัว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันร้องเหมือนกบอ่ะ
ดูมือใช่ไหม นี่เดี๋ยวขึ้นมาซับนี่แหละ
แค่สองตัว
เอาตัวน้อยลง
เอาตัวนี้ตัวเดียว
ตัวนี้ตัวเดียวนี่
มันมีไวรัสมันมีไวรัส
มาจากจีนใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรเด็กๆโอ้ผิด
ปลากระเพียน อันนี้ปรากฏว่ามาตากแดดทำไมคะ มีเลือดปรากฏมาตากแดด
เอา
เอาเลยสองตัว
ถ่ายรูป โอเควันนี้หมานวันนี้หมาน ขันคายรีสอร์ทครับเจ้าพ่อซัมเบิร์บ มันนี้มีว่าสินว่า ต้ม
ไทยกับไทยเนี่ยเหมือนไทย เออไทยปลาบึกกันได้ละ นั่นบอกปลาบึก
มีลาบงัวมีตำบักหุ่งตำบักแตงตำบักเขีย ปลาคอ ผู้ใดมากินปิ้งก็ปิ้ง อันนี้ปิ้งปลานี่เตาถ่าน
น้องมาไฟยังน้องกูไม่แน่น้องเนี้ยโดนสัตว์
ผู้ได้ปลาบึกอะ ลวกจิ้ม
แล้วลวกจิ้มนี่ละสุดยอดอาหารแซ่บเซ็กกะลิ
นี่ญี่ปุ่นต้น เอาแล้วเด็กสองคนนี้กินตับเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่
ญี่ปุ่นเลยมาจากญี่ปุ่นครับเชฟญี่ปุ่นครับ
บิวอยู่ เดี๋ยวบนสั่งเห็นโซฟาอยู่เดี๋ยวให้รอเรามันก่อน
ให้เห็น
อยู่เย็นเป็นสุขให้ฮะ
ผู้กองคนว่าไง
ลูกหลานเอ้ยเห็นไหนไก่หูยังเหลืองเหลี่ยม
บัดเป็นพ่อโทรมาหาเฮาตีหนึ่ง
เดี๋ยวสิโทรอยู่ให้เพิ่นสั่งเฮ็ดไอ้
เอ้ยสาธุ สัมผัสไปละเลี้ยงอันนั้น
บ่ทันได้ต้มใหญ่
เออลวกจิ้ม เครียดหลายมื้อแล้วเด้อเจ้
มันน่าหมายว่าหาเที่ยลากได้เลย โอ้ยมื้อนั้นนี่ปลาสลิด
มือละเอียดน่ะ
แต่หมู่บ้านแต่หลายมื้อแล้วล่ะแต่พวกมันมา
ส่งมืออาชีพเนี่ย จ้าไปเลยไง
สมปลาสมปลาตะพนสี่ก็ทันโอ้ยสมปลาว่าใส่สมปลามันญี่ปุ่นปลากันเนี่ย
ไทยหลังไปเขาหนัง มันก็อย่างว่ากันเด้อ
มีลูกทางของคน วิชาของคนเนี่ยลูกทางของคน
หากินมันได้
เนี่ยมัน
อีกวันตั้งกี่ออกมาดูสิ
โอ้ตาชีกินปลาแดกแล้ว
โอ้ยหอมหอม บ่ว่าหอมก็บ่แซ่บตัวเนาะ
ที่ดังเห็นไหม
จำเจียวอีกว่า
เจียว
เอาอันนี้ไปแดกสมัยก่อนตัวเนี่ย